ณลำธารเล็กๆ แห่งหนึ่ง ท่ามกลางภูเขาสีเขียวชอุ่ม มีปลาตัวเล็กสีเงินแวววาวตัวหนึ่ง ชื่อว่าปลาน้อย อาศัยอยู่กับครอบครัว มันเป็นปลาที่ตัวเล็กที่สุดในฝูง แต่มักจะมีความฝันใหญ่เสมอ มันอยากว่ายน้ำออกสู่แม่น้ำใหญ่ เพื่อเห็นโลกกว้างให้จงได้ เมื่อปลาน้อยบอกความฝันให้ปลาตัวอื่นๆฟัง พวกมันกลับหัวเราะเยาะ ตัวแค่นี้ว่ายทวนน้ำยังไม่ไหวเลย จะไปถึงแม่น้ำใหญ่ได้ยังไง ปลาน้อยรู้สึกเสียใจ แต่ไม่ได้ยอมแพ้ มันพูดกับตัวเองเบาๆ สักวันหนึ่ง ฉันจะทำให้เห็น ทุกวันปลาน้อยฝึกว่ายทวนน้ำว่ายผ่านก้อนหินเล็กใหญ่ เรียนรู้วิธีลัดเลาะตามกระแสน้ำ พอมีคลื่นแรง มันก็พยายามมากขึ้น เมื่อเหนื่อย มันก็พัก แล้วกลับมาฝึกใหม่ ไม่มีวันไหนเลยที่มันจะหยุด ฤดูฝนมาเยือน น้ำในลำธารเชี่ยวกราก ปลาตัวใหญ่ว่ายหนีเข้าหลบในแอ่งน้ำ ปลาน้อยกลับมองว่านี่คือโอกาสสำคัญ นี่แหละ โอกาสที่จะไปถึงแม่น้ำใหญ่ มันว่ายทวนกระแสอย่างสุดแรง ลอยขึ้น ล้มลง แต่ก็ไม่หยุดว่าย หลังจากผ่านแรงน้ำมหาศาลและความเหนื่อยล้า ปลาน้อยก็พุ่งตัวหลุดพ้นออกจากปากลำธารสู่น้ำใสเย็นและกว้างไกลของแม่น้ำใหญ่ ดวงตาของมันส่องประกาย มันทำสำเร็จแล้ว มันยิ้มในใจ และรู้ว่าความพยายามของมันไม่สูญเปล่า เมื่อปลาน้อยกลับมาเล่าเรื่องราวของมันให้ฝูงฟัง ปลาอื่นๆที่เคยหัวเราะเยาะต่างเงียบงัน บางตัวเริ่มสนใจที่จะลองฝึกบ้าง ปลาน้อยไม่ได้โกรธใคร แต่มันยิ้มให้และกล่าวเพียงว่า ไม่มีอะไรเล็กเกินจะฝัน และไม่มีความพยายามไหนที่ไร้ความหมาย